นี่สาระแหน่ครับใส่เลย ผักชีครับใส่เลย นี่ เกือบลืมละ นี่ครับไปจัดจานกินข้าวดีกว่าครับผม สวัสดีครับวันนี้ก็จะพามาทำกับข้าวแบบบ้านๆครับตำมะเขือใส่ปลาทูครับไปทำกันเลย ครับอันดับแรกก็นี่ครับคั่ว พริกกระเทียมหอมแดงครับ นะครับเอาเกรียมๆแบบนี้เลยครับ เคี่ยวๆหน่อย จะได้สุก ทั่วกันครับนี่ นี่ครับได้สีประมาณนี้ก็ ทำการตักครับผม ครับขั้นตอนต่อมากันนี่ครับมะเขือครับลงต้มครับ ครับได้ประมาณนี้ก็ พอเลยครับ ครับได้ประมาณนี้กับปิดแก๊สครับ รวดเร็วทันใจใส่กระท้อนนะครับนี่ นี่ครับ ไปทำขั้นตอนต่อไปกันเลยครับผม เมื่อของทุกอย่างครบแล้วก็มาทำกันเลยครับนี่ พริกกับผมก็จะแกะเปลือกแกะเปลือกทุกอย่างครับกระเทียมหอมแดงครับแกะเปลือก ใส่ครับ แล้วก็จะตามด้วย ผงนัวเลยครับนี่ ทีนี้ก็โคครับ เอามันหมุนอุ้ยปุ้ยกันไปเลย ครับแม่แรกแล้วได้ทีกันนี่ครับ จะเป็นปลาทูไปทอดแล้วก็แก้ครับผมนี่ ใส่ก่อนเลย เอาโขกพอหยับยับพอพอเป็นชิ้นนะครับอืม นะแค่นี้ก็พอเลยครับ ถัดมาก็นี่ มะเขือครับผมก็จะเอาไปหั่นครับเพราะมันจะโขกง่ายหน่อยตำง่ายหน่อย อาจจะ นี่ครับ โขกสักหน่อยนึง ครับเมื่อมันเข้ากันดีแล้วก็ผมก็จะ ปรุงรสสักหน่อยครับ นี่เลย น้ำปลาร้าครับ เอาสักสองช้อนนะครับเดี๋ยวจะเค็ม โอ้ครับ ครับทีนี้ก็ชิมรสชาติครับ จืดครับ ขออีกท่อน อืดพูนๆหน่อยหนึ่ง นี่ครับ เดี๋ยวคนนะครับ เดี๋ยวมันจะเละเกิน ตายข้าวเหนียวฮ้อนๆเลยครับ เหมาะขนาดเลย นี่ โอ้ลืมใส่ผักครับนี่สาระแหน่ครับใส่เลย ผักชีครับใส่เลย นี่ เกือบลืมละ นี่ครับไปจัดจานกินข้าวดีกว่าครับผม ตำมะเขือใส่ปลาทูมากินข้าวกันครับผม สวัสดีครับมากินข้าวกันครับนี่ ตำมะเขือใส่ปลาทูครับแล้วก็มีเครื่องเคียง นะครับใส่กับข้าวเหนียว คือเก่า เฮ้ย นี่ครับ อ่าใส่เต็มลำ มันมันตุ้มแขกครับ นั่น งงบอ อ่ะแคบหมู มันไม่เอา เดี๋ยว อือแล้วขึ้นมาทำไมเนี่ย อืม นี่ครับต้นหอม อืม เด็ดเลย อืม ตัวผู้ครับ อืม ครับเว้ย โอ้กินข้าวเหนียวนี่แซ่บเลยครับ ลำเมาะ อืม นี่ครับ อืม นี่ครับเนี่ย อืม มาตุ้มแข่งขม้อครับหอม นี่ครับ ใหญ่ๆ อืม นี่ครับ อืม นี่ครับ ส่งท้ายนี่คำใหญ่ๆ ครับ อืม เอาไปจากสามล้อต่างเสียงเลยครับเนี่ย อ่า ถ้าเป็นแปลภาษาภาษาไทยก็ สามล้อบรรทุกเฟียงครับ บรรทุกฟาง นี่ อืม ยอด ครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับผม